กับตัวเราแล้วอย่างเงี้ย
หนูรู้สึกดีใจมากค่ะ
รอทีวีพูทีวีพู
รอทีวีพูค่ะทีวีพู
บอกให้น้องเขากล้องใหญ่เขาสูงได้
อยู่ไหน บาจาอยู่ไหน
ได้ไหม
โอเคอ่ะอุ้มความรู้สึกวันนี้มงลงเราแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจมากค่ะ หนูรู้สึกว่ามันไม่เกินฝัน แต่แค่ อย่างที่ทราบดีว่าที่ผ่านมามันมีอุปสรรคเข้ามาทำให้อุ้มรู้สึกแบบ เสียใจไปบ้าง แต่แบบวันนี้ทำสำเร็จแล้วนะคะ ดีใจมากค่ะ ดีใจมากจริง
จริงๆเราเคยเห็นภาพนี้ไว้ในหัวบ้างไหมครับ
ๆ เคยค่ะ คิดมาตลอดค่ะ คิดแบบไม่พักเลยว่าวันหนึ่งมันจะต้องเป็นวันของเรา
อุ้มคะวันนี้คิดยังไงบ้างเพราะว่ามีมีมหลายมีมออกมาเยอะมากตอนนี้ในโซเชียลว่าเราหักปากกาเซียนหลาย
หักปากกาเซียนกัน
แล้วมันพอที่จะสมมงไหมอะคะ
วันที่เราโดนดราม่าเราคิดไหมว่าเราจะได้มาถึงวันนี้ไหมณวันนั้น
วันนั้นรู้สึกว่าไม่น่าจะได้ค่ะ แต่ตลอดระยะเวลาที่เก็บตัวมาหนูรู้อย่างเดียวว่าหนูจะต้องทำให้พี่วัดกลับมามั่นใจ กลับ มาเชื่อในตัวหนูแล้วหนูจะปกป้ององค์กรให้ได้มากที่สุด เท่าที่หนูทำได้ หนูปรับทุกๆคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นในแฟนดอมของหนู ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพี่ณวัฒน์ที่บอกว่าหนูควรปรับอะไร หนูควรทำสิ่งไหน หนูทำได้หมด เพราะหนูบอกว่า หนูกลับมาครั้งนี้มันต้องดีกว่าเดิม
วันนี้อุ้มพอใจผลงานตัวเองมากขนาดไหน
โอ้ยก็มองแล้วไม่พอใจได้ไงล่ะคะ
จับใจบอสไหมคะ
ก็ต้องจับแล้วไหมคะ
รู้สึกไงว่าบอสรางวัลที่เราได้มาคือบอสเป็นคนจิ้มให้เรา
อะไรนะ
หมายถึงว่าที่เขาจิ้มให้เราเข้ามาเลือกเข้ามา
วัดช้อย
บอชอยตอนแรกหนูใจเสียมากนะหนูต้องบอกตรงๆ ตอนที่หนูจับมือกับเทียหนูแบบ เอาละ ยังไงซิจะเป็นตัวเองไหม แต่ในใจลึกๆ คือหวังว่ามิสแกรนด์ชุมพร จะออกจากปากพี่แมทธิวค่ะ แล้วหนูก็ได้ออกมาจริงๆ ดีใจมากจริงๆค่ะ
อะไรที่ทำให้ touch ใจบอสที่บอสเรา ไว้ใจเรา
หนูว่า สิ่งอื่นใดเลยหนูปรับ หนูยิ่งกว่าน้ำที่ไม่เต็มแก้วอะค่ะหนูพร้อมที่จะปรับทุกอย่างหนูพร้อมที่จะไปซ้ายไปขวาหรือพร้อมที่จะทำงานกับองค์กรจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนไหนก็ตาม หนูเลยทำให้รู้สึกว่าพี่วัดน่าจะเห็นถึงความพยายาม ความตั้งใจความมุ่งมั่นของหนูเลยทำให้หนูได้มายืนถึงตรงนี้ค่ะ
อุ้มครับตอนวินาทีที่จับมือกับเทียคุยอะไรกันนะครับ
กรีดกันแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
คิดอย่างเดียวไม่ได้พูดอะไรกันเลยค่ะ แค่แบบลุ้นลุ้นแบบลุ้นมากๆอ่ะแบบ มันจะเป็นเราไหมหรือมันจะเป็นเทียหรือแต่ใจรู้คิดว่าเป็นเราอยู่คิดว่าเป็นไอหรือคิดว่าเป็นตัวเอง
ไม่รู้ตอนนั้นก็คือแบบรอ <laughs> เพราะว่าลุ้นมากเลย
แต่สีหน้าน้องอุ้มก็ดูลุ้นมากกับตอนจบ
ลุ้นมากหนูแบบลุ้นแบบ
ลุ้นมาก
ไม่ไหวแล้ว
ใครหยิกมือใคร
คืออยากให้แบบอะไรนะคะ
มีใครหยิกมือใคร
ใช่หนูว่าบีบมืออุ้มแบบแรงมาก
บีบกันเองอะแบบ แล้วปลายเท้าคือจิกส้นสูงแบบอื้อจะได้ไหมจะเป็นทวีพรหรือเปล่า
จริง
แล้วมีจังหวะหนึ่งสลับ
สลับตัวกันอยู่
สลับตัว
อ๋อ
เออคือยังไงครับ
คือหน้าเราเปิดคนละฝั่งค่ะ
อ๋อ
แล้วฟาร่าเราแบบเปิดมาแบบนี้ถ้าอย่างนั้นมันจะแบบไม่ได้ไม่
อ๋อใช่ มันจะบังหน้าเออ
เออเดี๋ยวผมมันจะบังหน้าจะได้องศารูปที่ไม่สวยงามค่ะ
จริง
อืม
<laughs>
คุยกันไว้แล้ว
เฮียละครับรู้สึก เฮียรู้สึกยังไงครับวันนี้ได้
ก็วันนี้รู้สึกดีใจนะคะถามว่าผิดหวังไหมก็ไม่ผิดหวังนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเสียใจก็เสียใจนิดนึงแต่ว่าเทียก็ถ้าเกิดว่าเรารักองค์กรอ่ะเทียก็เชื่ออยู่แล้วว่าพี่ณวัฒน์เขาตัดสินใจแบบ ที่ตามที่มันถูกต้องที่สุดอะค่ะถ้าเกิดว่าเขามองว่าอุ้มแบบดีสำหรับ ตำแหน่งนี้หนูก็ไว้ใจเขาแล้วก็หนูคิดว่าเขาตัดสินที่แบบถูกต้องแล้วอะค่ะ
พิมจีล่ะคะ
โอ
เราก็แบบว่า
้ หนู
ตัวเต็งมาตลอด
หนูดีใจที่หนูได้ที่สามนะคะ เพราะว่า
เสียงหนูสู้ชีวิตอยู่นะลูก
โอ้โหเสียงหนูสู้
พี่
เสียสู้
ชีวิตมาก
พิมจีไม่สบายนิดนึง
ชีวิต
เสียงสู้ชีวิตมาก
นะคะทุกคน
เสียงสู้ชีวิตมากเพราะว่าเอาจริงๆนะคะด้วยคือมันมีปัจจัยหลายอย่างที่จะทำให้เราได้ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะคะ อย่างพีมแบบมีปัจจัยเรื่องอายุหน้าที่การงานที่เรามีอยู่แล้วก็แฟนคลับเราอันเนี้ยพิมว่าสามอย่างเนี้ยที่สามเหมาะสมกับพิมแล้วพิมดีใจมากๆเลยนะคะปีนี้จะ30แล้วนะได้ที่สามคือเก่งแล้ว
เก่งมาก
แสดงว่าไม่มีเสียดายอะไรเลย
ไม่เสียดายเลยดีใจมากตอนแรกคิดว่าตัวเองจะ top 10ด้วยซ้ำค่ะก่อนหน้านี้แต่ว่าตอนนี้ทะลุมาถึงที่3ได้แบบ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวที่คอยเชียร์คอยเอ็นดูหนูนะคะถึงวันนี้หนูจะสู้ชีวิตแต่ตอนนี้หนูไม่เหนื่อยแต่เสียงหนูเหนื่อยอย่างเดียวนะคะ
กับรางวัลชุดประจำชาติ
จริง
โอ้ยขอบคุณมากที่หนูได้รางวัลชุดประจำชาติปีกมันหนักมากแค่
จริง
สมมงมาก
หนูแค่หนูสิแค่หนูจะหักอยู่แล้วว่าให้หนูเถอะ
หลายคนบอกว่าเราสับขาหลอกหลอกพี่กระเทยได้ยังไง
ค่ะ ใช่คือหนูอะงงว่าทำไมคนถึงคิดว่าเป็นมือจริงมันยาวมากเลยนะมันใหญ่แบบใหญ่กว่าหน้าหนูอีกอะอ๋อ
เออ ใช่เนียนมากเนียนมาก
ตอนที่ประกอบร่างอะค่ะคือพี่เขาบอกว่าไหนพิมพ์สีแบมือซิแล้วเขาก็ทาสีเดียวกับมือหนูให้หุ่นมันก็เลยดูเหมือนจริงมีคนบอกด้วยว่าทำไมหนูไม่กางมือตอนจบมันกางไม่ได้ค่ะของปลอม
ดูเป็นความในใจ
น้องสแน็คนะลูก
อ่าไปที่สนาม
ได้หลายรางวัลเลยค่ะ
ค่ะก็ดีใจมากๆค่ะจริงๆสุดท้ายพอมายืนตรงนี้มันรู้สึกว่า อยู่ตรงไหนก็ได้ขอแค่ได้อยู่ทำงานกับองค์กรแกรนด์ก็พอค่ะใช่
กลายเป็นว่าเราเป็นควีนภาคทีมควีนภาคอีสานหนึ่งเดียวเลย
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ฝ่าฟันทุกอย่างจนขึ้นมายืนตรงนี้ได้ทั้งๆที่จุดแรกมันไม่ใช่ที่ของเราแต่เราก็พยายามเต็มที่ที่สุดทุกๆแคมเปญทุกๆอีเวนท์ทุกๆงานนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ดันตัวเองขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณบอสที่ให้โอกาสเด็กคนนี้ค่ะ
ได้เราได้หลายรางวัลเลย
ก็ดีใจมากๆแต่จริงๆก็คือเพื่อนๆทุกคนอ่ะคือเก่งมากๆค่ะแล้วหนูเชื่อว่าหลังจากเนี้ยมันไม่ใช่แค่หนู3 คนแต่มันจะเป็นหลายๆคนทั้ง77ที่ยังมีความสามารถคือหนูเชื่อว่า
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นร้องแนวถนัดแนวไหนอะค่ะทุกคนสามารถ
ต่อยอดองค์ก
ต่อยอดได้บอสสามารถต่อยอดทุกคน
รใช่
สามารถมาสร้างอาชีพได้
ได้แน่นอนใช่ค่ะ
พร้อมเดินสายหมอลำไหมคะ
พร้อมค่ะพร้อมพร้อมมากๆค่ะ
อืม
น้องเกดบ้างลูกโอ้โห
ก็
น้องสุดเป็นยังไงบ้าง
วันนี้รู้สึกว่ามันมาไกล
ก็หักปากกาเซียนเหมือนกัน
มากๆกว่าที่ตัวเองจะฝันได้
<laughs>
จริงๆฝันถึงมงใหญ่แหละ แต่ก็รู้แหละว่าพี่เขาเก่ง
เอ้ยเอ็นด
ซึ่งู ปีนี้เป็นปีแรกของหนูหนูรู้สึกว่าหนู ทำได้ดีมากๆทำได้ดีแบบดีจริงๆ และหนูเชื่อว่าในอนาคตหนูจะกลับมาใหม่แล้วหนูจะมายืนตรงที่ที่พี่อุ้มยืน
เออ
มีความสุขกับการประกวดไหมคะเพราะว่า
และหนู
feedback เราก็มาแรงมากๆ
มีความสุขมากหนูทำทุกอย่างหนูไม่ได้คิดว่ามันคือการแข่งขัน หนูคิดว่ามันคือการโชว์โชว์หนึ่งของเราที่เราจะโชว์ให้คนอื่นเห็นว่าฉันทำได้นะ ฉันจะลบคำดูถูกทุกอย่างที่ใครๆก็พูดบอกถึงฉันมาตลอดชีวิตแต่วันนี้ ฉันยืนตรงนี้ได้เพราะตัวฉันแล้วก็คนที่รักฉันดังนั้นฉันจะไม่แคร์ใครแล้วก็เขาพิสูจน์ให้เห็นพูดให้น้อยทำให้มากค่ะ
ค่ะอุ้มจะรู้สึกไงบ้างนอกจาก performance ความเก่งความอะไรของเราเรารู้สึกว่าแฟนคลับก็มีส่วนร่วมให้เราส่งให้เราถึงมงด้วยรู้สึก
ค่ะ ใช่ค่ะอุ้มมั่นใจตรงนี้เลยว่าการที่อุ้มกลับมาประกวดครั้งเนี้ยมันไม่ใช่การที่เราประกวดตัวของเราคนเดียวแต่มันคือพลังจากแฟนคลับซึ่งทุกๆคนที่อยู่ตรงเนี้ยในนี้มีทุกคนเลย อุ้มกังวลเรื่องนี้มากๆจริงๆค่ะว่าการกลับมาเนี่ยมันจะมีแฟนคลับไหมเรารู้สึกว่าตัวเราไม่ใช่เป็นคนที่น่ารักขนาดนั้นที่จะมีคนหลายๆคนที่มาเห็นตามในโซเชียลหรือมาเห็นด้วยตาจริงๆแล้วว่าจะชอบหรือจะเอ็นดูแต่วันนี้หนูก็ ต้องขอบคุณพวกเขาค่ะที่ช่วยกันดันหลังพาหนูมายืนอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วย
เราอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้นิยามว่านางงามนักสู้อุ้มอยากจะบอกอะไรกับเป็นแรงบันดาลใจกับน้องๆหลายๆคนไหมคะ
ตราบใดที่ยังมีแรงตราบใดที่ยังมีฝัน ตราบใดที่กำลังขาของเรามันอยากจะเดินไปอย่ายอมแพ้ค่ะเพราะว่าไม่มีใครลิขิตชีวิตเราได้ด้วยตัวของเราเองอุ้มมายืนอยู่ตรงนี้อุ้มต้องการจะพิสูจน์ว่าอุ้มสามารถทำได้มันค่อนข้างที่จะเกินความฝันจากหลายๆคนที่มองที่พี่เขาบอกว่าหักปากกาเซียนมันก็ค่อนข้างที่จะจริง ด้วยความที่อุ้มก็คือเป็นนางงามหน้าเก่าเป็นนางงามที่เคยผ่านประสบการณ์การประกวดมาแล้วอาจจะไม่ว้าวในสายตาใครหลายๆคนแต่วันนี้อุ้มก็กลับมายืนตรงนี้อย่างภาคภูมิใจค่ะ
ต่อไปต้องก้าวไป MGI แล้วเนาะ
ใช่เจอกันที่เวีย่ดนา
ใช ซินเจ้าเวียดนา
ม
ม
แล้วทุกด้อมนะคะ จะแบบทุกคนจะลากด้อมตัวเองมาเชียร์อุ้มแน่นอนบางคนเชียร์เป็นพันเป็นหมื่นแน่นอน
แน่นอนเราก็ไปกันด้วยเดี๋ยวเราไปเชียร์อุ้ม
จริงๆเป็นเวอร์ชันนี้ก็ดีมากๆแล้วคิดว่าจะเอาเวอร์ชันไหนขึ้นไปที่ MGI
ต้องรอติดตามดีกว่าค่ะเพราะว่าวันนี้ยังรู้สึกตื่นเต้นเลยยังทำตัวไม่ถูกเลย
ยังปรับ
ค่ะแต่ว่าแบบ
ไม่ทัน
อุ้มพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองไป ตามยุคสมัย พร้อมที่ปรับเปลี่ยนไปตามบริบท พร้อมปรับเปลี่ยนไปตาม สิ่งที่ ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่าน เล็งเห็นว่าเราควรจะปรับเปลี่ยนไปอุ้มพร้อมเสมอค่ะ ดังนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เอ้ย
จากนี้ไปจะต้องไปเข้าบ้าน
<laughs> ใช่ค่ะ
รวมกัน มันเป็นยังไงบ้างมันเตรียมตัวยังไงบ้าง
จะบอกว่าหลายคนน่าจะต้องเหนื่อยแล้วแหละเพราะว่าเจอเทียกับเกดอะ
<laughs> ยังไงสิ
ยังไงเซก็คงพูดไม่หยุดอะเอาจริงๆแล้วก็เดี๋ยวต้องไปถามป๊าป๊าอีกทีว่าเราจะได้ห้องส่วนตัวหรือเปล่าหรือว่าต้องมี
<laughs> แบตแบตเต็ม
roommate
อืม
ได้คุยรายละเอียดกับทางบอสบ้างหรือยังเกี่ยวกับ
ในส่วนของรายละเอียดอุ้มอยากให้พี่ๆสื่อมวลชนรอติดตามดีกว่าค่ะ
ใช
อุ้ม่ว่ามันต้องมีอะไรที่เซอร์ไพรส์กับคนดูเซอร์ไพรส์กับแฟนคลับแล้วก็เซอร์ไพรส์กับพวกเราด้วยเพราะมันก็คือ challenge หนึ่งการประกวดจบมันไม่ใช่การที่เราจะจบทุกอย่างไปง่าย
ใช่ใช่
ๆ มันคือการเริ่มต้นใหม่มันในอีก episode หนึ่งฝากติดตามด้วยนะคะพี่ๆทุกคน
อย่างคนให้ฉายาแกรนด์ปีนี้ว่าเป็นสงครามนางงาม
อืม
เรียลลิตี้ของจริงเรารู้สึกไงพอเราอยู่ในกองมันเป็นอย่างนั้นไหม
โห
โอ้โหไม่สงคราม
ไม่
ไม่
เลย
ได้เป็นสงคราม
สงครามนะ
เล่นกันเกือบตาย
แต่ว่าเป็นแบบว่าดราม่า daily everyday อะไรประมาณอย่างเงี้ยดราม่า
ใช่ใช่ใช่อืม อุ้มไม่บอก
daily จริงๆแบบตื่นมาแล้วแบบว่าเฮ้ยวันนี้จะมีอะไรบ้างแบบเกิดอะไรขึ้นลุ้นๆแบบใช
เอ๊ะ ของใครนะ อะไรอีก
ลุ้นลุ้น
ลุ้นลุ้น
่
story ส้ม
มาก
ทุกวันเลยจริงๆใช่เราก็ลุ้น
ลุ้น ปกติตื่นขึ้นมาจะเช็คก่อนว่าเอ๊ะต้องทำอะไรตอนนี้คือตื่นมาเข้าก่อน
เช็ค story บอส
ใช
เขาก่อนวัน
่
IG พี่ณวัฒน์
IG พี่ณวัฒน์มี
ใช
ทีวี
story สี่ส้มไหม
ใช
เราจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะนางงามทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
่ ใช่
เป็นกำลังใจให้กันอยู่ตลอดใช่ค่ะ
ให้ ให้ใช่กันซึ่งและกันตลอดเลยคือเราไม่เคยแบบว่าพาดพิงหรือว่าแบบมีความรู้สึกที่แบบไม่ดีต่อกันอ่ะเพราะฉะนั้นใช่
ใช่
ไม่เคยหยุ่มหัวกัน
เราก็เข้าใจว่า ใช
ยังไม่เคยอยู่หัวกัน่เลยนะคะ
เลย
ใช่
อย่างเราเองก็จบจากแกรนด์สุดท้ายก็
ก็จบที่แกนค่ะ
จบที่แกรนด์เลยจ้า
จบที่แกลนแน่นอนนะคะ ตอนนี้มงแล้วค่ะ จบที่แกลนหนูบอกแล้วว่าหนูจะมาแขวนส้นสูงวันนี้แต่ว่ายังไม่แขวนดีกว่าค่ะ
อ่ะ ยังไม่จบต้องไป MGI ต่อ
เพราะว่าต้องไปเอา MGI ก่อน
ความหวังมงใหญ่มงแรก
โอ๊ย
รู้สึกไงบ้างครับ
หวังอยู่แล้วค่ะพี่ อุ้มว่าความหวังมันทำให้คนเรา มีแรงเดินไปข้างหน้า ดังนั้นอุ้มก็ขอที่จะหวังใหญ่ใฝ่สูงไว้ก่อนเลย แล้วหลังจากนี้ก็มาติดตามกันค่ะ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะต้องแบบกลับไปฝึกไปพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ หลาย ๆ ด้าน เพื่อที่จะไปคว้ามงแรกให้กับประเทศไทยค่ะ
ขอทีมนี้การันตีให้บอสหน่อยว่าจะปังไม่แพ้รุ่นพี่
หนู
หมายถึงอะไรอ่ะ
หนูกล้าพูดได้เลย
เรื่อง
หนูก็
ว่า
ต่างๆ
หนูกล้าพูดได้เลยไม่มีใครแทนรุ่นที่แล้วได้แน่นอน
มาเลย ใช่
แต่รุ่นนี้จะปังในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปแน่นอนค่ะ
อื ม ใช
พวกห่นูบอกตรงๆว่าหนูไม่ได้อยากจะไป พวกหนูห้าคนไม่ได้อยากจะไป
ไปซ้ำใครหรือว่าไม่คิดว่าเราดีกว่าเขาอืมใช่
ไม่ได้อยากจะไปในส่วนนั้น แต่หนูอยากเดินไปพร้อม ๆ กับพี่ๆเขา เพราะว่าคำว่าอิงฟ้ามหาชนไม่ได้ไม่มีใครมาแทนที่ได้
ใช่
พวกหนูแค่พร้อมที่จะเดินไปกับเขาเคียงข้างเขาเดินไปกับองค์กร เดินไปด้วยกันค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยนะค
ขอบคุณนะคะ
แต่งด้วยกันเหรอ
ะ
สุดท้ายขายน้ำพริก
อุ้ยอย่าลืมปักตะกร้าด้วยนะคะทุกคน
สุดท้ายแล้วค่ะงั้นสุดท้ายไม่ต้องกลับไปขายแล้ว
อย่าลืมปักตะกร้านะคะ อะไรนะคะ
ขายทิ้งท้ายเลยเพราะเราไม่ต้องกลับไปนี่แล้ว
ก่อนอื่นนะคะพี่ๆฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ MGI Shop ของเรามีสินค้าดีๆสินค้าปังๆมากมายนะคะอย่างที่ทุกคนทราบกันดีน้ำพริกปลาสลิดทั่วประเทศไทยไม่มีใครรู้จักอย่าลืม
ไม่มีใครไม่รู้จัก
ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะและอย่างอื่นยังมีผลิตภัณฑ์อีกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าตังหูน้ำหอม
เยอะมากค่ะ
เซรั่
ครีมเซรั่ม
มรักแร้นางงามนะคะ
ค่ะ
น้ำปลาร้า
คอลลาเจนคอลลาเจน
เฮ้ยมันเยอะมากจริงๆดัง
กาแฟด้วยค่ะกาแฟ
กาแฟของบอสนะคะของจริงของแท้ต้องมีบอสยืนยิ้มอยู่นะคะฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อย่าลืมมาจิ้มตะกร้ากันนะคะ
ขอบคุณเด็กๆมากนะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
จิ้มใจจงจิ้มใจจง
ได้พี่